เออกินว่าท่านเร็วท่านครูอายุบ่อยมันได้คือของเราเริ่ม
ครับปู่
เอาข้ามผู้แล้วว่าท่านจะกินปืนมาพอจะเกียรติโคละเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบวันนี้อืมเด้อเก้าสิบบาทเอาผู้ใดบ่มือกับมาเอาคนละเก้าสิบ เออก็คือผู้ใดกินน้ำกังเว้นก็เอาโลดท่านกูว่า เนาะผู้ใดกินน้ำกับขึ้นก็มาเอาน้ำกับขึ้นเท่านั้นละอืมมันเดี๋ยวเจ้าผู้ใดคือกินเราก็ยังว่าเกลียดแล้วเก้าสิบเด้อ
ครับ
ฮะ คือแค่นั้นหลักหอยขังจังไหมอืม อันนี้รอโช บาคือบาปือคืออืมรวมขังมหาเจดีย์นางนายอรุณสุโรรัมพร้อมกับกอบกลุ่มบอกอืมแล้วก็ดีชายคือคือกับอืม สุโรสุโรรัมอืมอ้าวรวมบุญมาให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมาเด้อลูกเด้อ ปังปัง รวยรวยขอให้ถูกหวย วันที่สิบเจ็ดทุกทุกคนนะลูกนะจะเริญจะเริ่มอืมให้จะเริ่มไปข้างหน้า อันนี้ ยายก้านเพชรถือใบตาทองมือขอ ขอพรวัน ขอพรวันเกิดวันที่ของมกราแฮปปี้เบอร์โอ้เฉาเดี๋ยวบ่แหบนะลูกอืมเออว่าจะมือกึ่งกาวลูกลูกอืมเนาะบ่ต้องแหบหรอกนะลูก <laughs> บ่มันเป็ดก็ได้เนาะ อ้าวขอให้ก้านเพชรอืมกับแต่ข้อมืออืมถูกชั้นวันเกิดนะลูกนะ หายมือโขกมือรามมือโขกมือไม้พ่อจะต่ออายุให้วันนี้ได้สิบเจ็ดปี ดูได้สิบเจ็ดสิบเจ็ดแล้วลูกเด้อเอาจะเริ่มจะเริ่มมือขนาดละอืม วันเกิดอืมขอพรวันเกิดไว้ข้าง อันนี้นางกุลวราวงศ์จำปา รวมสั่งมหาเกดีห้าร้อยบาทอ่ะให้อื้อนั่งหลับมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้ถึงๆแล้วก็รวย สวยขึ้นทุกวันนะลูกนะอืมอ่ะ โชคหมานลูกเนาะอืมค่อยปืนค่อยไปอื้อนั่งกุลวรา อันนี้ ของใครอืม
ลูกชายค่ะ
เออนายพลวัตโรเกียรติยศอืมคารวะองค์ปู่กับองค์แม่ครูเออของ พ้นระวัดเหมือนวัน
เจ้าเลย
อืมลูกชายอีนั่งหนักน้อยอืมถามว่าเป็นยังไงบ้างอืมลงไปกรุงเทพแล้วบ่
เออลงกรุงเทพแล้วค่ะ
อืม เออไปร่ำไปเลื่อนโจยพอหลวงผู้ขาดื้อดื้อมากเลยเนาะ
ค่ะ
เออข้อเค้นเว้นห่างของนายคนนี้ไม่มือจะได้โชคได้ราบกิจการงานของเขานั่นแหละอีนางนักน้อย
ค่ะปู่
เออคือได้เพิ่มผ้าอาศัยเขาอยู่ดอกอืมคือว่า เขาเป็นคนมีบุญอยู่เนาะอืมบ่มือบ่มาคนบาปอืมมันมือคนบาปกับคนบุญไม่รู้น้ำกันนะอืมอ้าวคละเคล้ากันไปนะลูกเนาะ
ครับปู่
เอออ้าวดูดีมือแห้งโชคไม้รำรวยนะสุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆอืมเป็นคู่สอนเขาได้ไหนเป็นเรื่องให้กับผู้สาวนะ
อือฮึ
เออบ่กล้าให้อีพอว่าค่ะ เออเห็นผู้สาวยิ้มร่างเหลียวยิ้มลูกเสือยิ้มอืม
<laughs> ก็ยิ้ม
ครับ
คู่อีหยังคือว่าเปิดจักรยานเขาว่า
<chuckles>
คู่อีหยังว่าเปิดจักรยานจักมือเล็กหน่อยเขาว่าอืมเนาะ เออนางปัทมาวารจื้อกับนายกบหรือแขกบอกเอ๋นะลูกเนาะอ้าวเก็บเป็นเอ็นอุ่นกับให้ครัวให้ข้าวเด้อแขกบอกเอ๋เอ้ยเก็บหลังปวดแอวอืมงานบ่ได้ปวดแข้งปวดขา ปวดหน้าอืม ตาได้อืมให้ช่วงให้เข้าอืมด้วยบารมีองค์ปู่คือพวกเขาพร้อมองค์ปู่ตา เด้อแขกบอกเอ๋เอาให้ช่วงให้เข้า หามบ่มือหยังหรอกอืมขอเขียนเป็นหายกับบ่มือ อืมเป็นตามสังขารอีกพ่อว่าค่ะ อืม อีนางปัทมาไปคือยาปะ ไปซื้อยาให้เคยบอกเอ๊ะกินได้ให้ช่วงให้เข้าหนามือตาได้ เออยาขนาดนี้เขาขาย เขาเอิ้นว่ายาหักใหม่เริ่ม
ครับปู่
เขาขายมาได้สิบเจ็ดบาทนะลูกอืมไปคือมัดตรงเลย มัดละสิบเจ็ดกินแล้วจะได้หายไงเนาะ
ซื้อมากิน ซื้อ ซื้อมากินมื้อนี้ติปู่
เออว่ากินมือนี่อะไรก็คือไปกินมือว่ากับว่าเช่าป่วยละอืมก็ยังว่าป่วยยืมอืมบ่มือแห้งบ่ว่าใช่
ครับปู่ ครับ
จอ
อืมเนาะ
<chuckles>
ยค่ะปู่
อันนี้นายจ่อยหรือว่านายวิรัตถือคำรานคารวะองค์ปู่อืมพ่อเปิดก็ได้ถือรอดบ่จะเกิดเป็นคือบักเหลียง โอ้ยจะมาอีหยังมึงจะพูดเปิดตาตายอันนี้ก็ได้
เป็นตลอด
ขี้บักเหลียงติปู่
ว่ามันเกิดจากปากขาเงาๆนะเรื่องอืม
ครับ <chuckles>
นายจ่อยพอเนี่ยอืม จ่อยเอ้ยจ่อยอืม จะรอดไหมเนี่ยจะได้มางานเมื่อครูได้มาคือทำไมถึงจะไม่ได้มาพ่อจะให้ค่ารถมานะ เออเตรียมตัวครับไปพ่อให้ค่ารถไปนายจอยไป ให้ค่ารถงวดนี้นะงวดนี้ให้มาให้ได้ ให้ค่ารถจะคลิปเจ็ดบาทพ่อให้คลิปเจ็ดได้ลูกเด้อ ให้นายวิรัตคือสำราญอืมเอาให้มือค่ารถไปกลับได้แล้วลูกนะอืมเอามางานมาคู่เอาสิบเจ็ดแล้วก็สิบเจ็ดนะลูกนะดูอยู่เมื่อแห้ง
จ้ะอันนี้มีติปนำ
เกิดจะปาดท้ายแล้วอืม นางเยาวรัตน์ขอบแก้วรวมทางมหาเจดีย์พันห้าร้อยเอาจื้อปูตาห้าร้อยให้เมื่อคู่ชื่อร้อย
พันห้าร้อย
หืม
พันห้า
จื้อปูตาพันห้าร้อยป่าคือโถ มาได้หลายจะเยี่ยม
<chuckles>
ฉันจะไปคือส่งขานางอีกแล้วอืมเนาะ แล้วก็เงี้ยมเงี้ยมสามร้อยนักน้อยสามร้อยบอกอืมอันนี้ของอีกยังนักน้อยยังไม่ฆ่าแสดงว่ายังไม่เอาเนาะ
จ้ะ
อันนี้ของเงี้ยมเงี้ยม
ครับ
อันนี้ยังไม่ฆ่าแสดงว่าก็ยังไม่เอาเนาะเงี้ยมเนาะ
สาธุสาธุปู่ ครับ
เออเอาให้นางเยาวรักษ์ขอบแก้วมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญเนาะทำมากค่ะคือเด้อเด้อ เออบ่มือหยังหรอกอืม
คนที่มาจาก
อันนี้ของยืมขอกราบคารวะอีกพ่อให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาถามว่างวดนี้ยืมจะมีโชคมือ
ครับปู่
ยืมคือได้โชคอีกแล้วยืมเด้อ
ครับปู่
ขั้นยืมคือตัวถือได้รู้ได้ลูกงวดถือมาตัวถือยังบอก
ตัวใดล่ะปู่ตัวถือ ครับ
สิบหกนะยืม
สิบหก
อืมคือให้มันถือแล้วลูกยืมเด้อ
สาธุ ครับปู่
บางหันก็เขียนถือก็บอกอีพอมันคือบ่ออก เขาพัดมาเป็นงวดหนึ่งไว้เริ่ม
ครับปู่
สิบหกหกสิบเอ็ดนะเริ่ม
ครับ
พ่อจำได้รู้เรื่องบอกยืมเขียนน่ะ
ครับปู่ สาธุสาธุ
พ่อบ่ได้กลัวเรื่อง
ครับ
พ่อไม่ได้โกหกแต่มันไม่ออกจะทำไงได้เนาะ
ครับปู่
เออไม่ออกงวดนั้นงวดนี้มาออกได้ไม่ใช่หรือ
ครับปู่
อืมสิบหกแขนแขนเรื่องเรื่องเรื่อง
ครับปู่
จัดไปจัดไปเรื่องได้รู้หรอกอืม
สาธุสาธุ
คอยไปแล้วก็คอยไปนะลูกเนาะ
แตงโมจ้ะ
อันนี้ของอีนางแตงโมขอกราบคารวะเอาน้องชิงนางนางมาให้พ่อผูกแขนให้เร็วเออเบิ้งดำนาตาเออมันคือแหล่เธอเริ่ม
<chuckles>
มันได้ผู้ใดเริ่ม
<chuckles> ครับปู่
เนาะ พ่อได้จื้อหลายบ่แม่นจะพ่อบ่ได้จื้อมันแหล่เรื่องเรื่องมันขึ้นบ่เริ่ม ฝนจะตกบ่เริ่ม
ครับปู่ <chuckles>
สงสัยมันแหล่คือคือพอมันลูกเนาะ
ครับปู่
พอมันตากแดดมันบ่ใช่ตากแดดมันคือแหล่เราเริ่ม
<laughs>
โอ้ยคือนั่งนั่งพอมันคือแหล่ โอ้ยพอเขาเขาจะบอกว่าพอมันบ่ทันมาว่าค่ะ จะจะเห็นมันแหล่พ่อก็ว่าแหล่ตัว
ครับปู่
เนาะ
จ้ะ
มันเป็นหยังมันคือแหล่ คำว่ายืมกับบ่ได้
<chuckles>
นั่นจะโมกับบ่ได้ เขาใช้แหล่แต่พอมันเนาะเนาะ
ครับปู่ <chuckles>
ว่าคักมันเลยยังคือนั่งนั่ง เออ นางแตงโมขอกราบคารวะอีกพ่อว่าค่ะอืมอ่ะแต่ได้โชคได้ราบรู้ดอกมือนี่ก็คือได้ฟันเป็นมือรู้ก็ได้
สาธุจ้ะปู่
สิบหกนั่นน่ะสิบหกนั่นเออนั่งแตงโมเด้อ
จ้า
อย่าลืมนะลูกนะได้รู้ดอกว่ามือหยังหรอกอืม เพราะคือเว้นห่างมามือ
เฮียนจ้ะ
วันถึงวันพระจะละจะเบิ่งจะลืมข้าวเฮือนบ่
จ้าปู่
โอ้มาแล้วบ่เฮือนอืมยากปานนั้นบ่เฮือนอืมเออเฮือนขอกราบคารวะอีพ่อหรือว่าน้องดูจิอืมขอกราบคารวะอีพ่อเปิดยังไงพ่อเบิ่งดวงให้แต่มันคือลูกหรือลูกร่นเถอะมันเปิดจังไดว่าทางคือนั่งใบบุญเถอะ
จ้า
คือนั่งใบบุญจะยินเสียงเขาจูบกับพวกเรื่อง
ครับ
มันแรงบ่คือคือวิทย์เลยเรื่อง
ครับ
หลังมันก็บ่หันว่ามันว่ามันคือนั่งขายเหี่ยแรงเลยขายแข็งแข็งแข็งเรื่องเออเฮ็ดกระดาษว่ามือกึ่งมือกึ่งมือกึ่งมันบ่คือคือวิทย์ว่าโอ้บ่คือคือนั่งเหี่ยนพอเนาะบ่อื่นบ่พ่อเลยอยากหัวมาเรื่องอื
ได้
<laughs>
มเนาะคือนั่งขายเหี่ยนดังก็คือกันได้เรื่องขายลูกคู่กันแล้วเรื่องเด้อกับมือนั่งใบบุญนั่น
<laughs>
จ้าปู่
เขาคือว่าใบบุญมันผู้ใดวะ
อา
ใครอยากหูจักให้ยืมไปใช้หูมาให้เบิ่ง
<laughs>
ว่ามันเป็นผู้ใดเนาะ
จ้าปู่
ครับปู่
เป็นคนดังผู้ใดเรื่องมันดังเลย
ครับ
งวดนี้มันจะดังอยู่ได้นั่งใบบุญอืม
สิดังอยู่บ่ปู่
มันมันดังอยู่นั่นแหละอืมมันคือบอกเรื่องเป็นพ่อเรื่อง
ครับ
ข้างเรื่องไปมันกลุ่มแห้งๆเลยเรื่อง
ครับปู่
เพราะว่าดังมันบอกคอยมือเนาะ
ครับ
เออมันดังคือกันกับอีนั่งดังเหี่ยนนี่นะอืม
<chuckles>
มันโกนดังดังเรื่องอีนั่งใบบุญ
ครับปู่
มันโกงว่าถึงมามันว่ามาโลดผู้ใดถึงมาวันเกิดมาคู่กูจะโกงให้ฟังมันว่า